สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมหนึ่งท่าพระจันทร์อีกแล้วนะครับ วันนี้มีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝาก ตามสัญญาครับ ถ้าได้พระ รุ่นแรกพิมพ์ไหนก็แล้วแต่ผมจะนำมาทำคลิป พิจารณาพิมพ์แยกพิมพ์ให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ต่อไปนะครับ วันนี้ ผมมีพิมพ์ห้าครับ พระของพระผงของขวัญรุ่นแรกแบบที่ห้าหรือพิมพ์ที่ห้า ชื่อในการท่องจำพิมพ์นี้เรียกว่า พิมพ์ซุ้มแบนบัวห่างนะครับ ค่อนข้างชัดเจนพิมพ์นี้ดูง่ายมาก เป็นพระที่อ่านพิมพ์ง่าย เห็นไหมฮะ เอกลักษณ์ของพิมพ์นี้อยู่ที่ซุ้มนะครับ เส้นซุ้ม เส้นซุ้มที่แบน กว้างหนา วัดจากเส้นด้านในเส้นด้านนอกคือมีมีความ ใหญ่แบนกว้าง กว่าพิมพ์อื่นๆเลยพิมพ์นี้เมื่อมองด้วยตาเปล่าก็รู้เลยว่า พิมพ์ที่ห้าพิมพ์ซุ้มแบน เพราะพิมพ์นี้มีซุ้มเป็นเอกลักษณ์ พิมพ์นี้ง่ายมาก วันนี้ เพิ่งไปเช่ามาเลยนะครับ เพิ่งได้เช่ามาเลยเพิ่งได้มาใหม่ ไม่ยากครับพิมพ์นี้ ซุ้มแบน บัวห่าง บัวตรงนี้ครับบัว บัวแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยฮะ จะห่างๆกัน พิมพ์นี้ ชื่อเรียกพิมพ์หรือชื่อที่ใช้ท่องจำพิมพ์ค่อนข้างเป็นสากลนิยม ความเห็นตรงกันที่พิมพ์ซุ้มแบนนะฮะ ซุ้มแบนบัวหาง บางคนก็เรียกซุ้มแบนแล้วแต่เรียกนะครับ ชื่อพิมพ์นี่แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่เรียกเลย เรียกยังไงก็ได้ให้ท่านเข้าใจ ว่าพระเนี่ยคือพิมพ์ที่ห้า พระ แบบเนี้ย พระแท้นะเป็นพิมพ์ที่ห้าแท้นะมีจุดดูของตัวเอง มีจุดโฟกัสเป็นของตัวเอง อ่า ต่างเลยนี่พิมพ์ที่หนึ่ง นะฮะซุ้มเล็ก มีความห่างที่ที่น้อยนะครับคือเล็ก ไม่เหมือนพิมพ์ห้านะครับ นี่พิมพ์สี่ เห็นไหมฮะ เล็กนะครับ พิมพ์ที่ห้าเป็นพิมพ์เดียวที่มีความ หนาที่สุด เรียกว่าใหญ่ ซุ้มใหญ่ และซุ้มแบน หนา ใหญ่แบน ลงมติเรียกซุ้มแบนนะครับ ซุ้มแบนนะครับ ง่ายมากพิมพ์นี้ไม่ต้องดูอะไรเลยดูซุ้มอย่างเดียว ทบทวนกันอีกสักรอบนะครับ พิมพ์คืออะไร พิมพ์คือองค์พระด้านใน รวมฐานบัว ซุ้มด้านในซุ้มด้านในเส้นซุ้มด้านในเส้นซุ้มด้านนอก หมอน สิ่งเหล่านี้รวมกันแล้วเรียกว่าพิมพ์ผมเรียกว่าพิมพ์ ต้องจดจำทั้งหมด ต้องจดจำทั้งหมด ผมจะไม่พูดถึงยันหลังเลยนะครับ ยังไม่พูดถึงยันหลังนะครับ ผมจะเอาแค่การแยกพิมพ์ เป็นหลักนะครับว่า เมื่อเราเจอพระเนี่ย ตรงหน้าเราเนี่ย พิมพ์อะไร ทำไมเขาดูกันไวจังรู้ได้ไงว่าว่าเป็นพิมพ์อะไร เนี่ยฮะ ซุ้มแบนไงฮะ พิมพ์ซุ้มแบน แบนยังไงนี่ฮะ แบนใหญ่อย่างนี้เลยนี่ แบนใหญ่เป็นเอกลักษณ์เลย ครับ นะฮะ พิมพ์ที่ห้า พิมพ์ซุ้มแบน แบนใหญ่ ซุ้มแบนบัวห่างเห็นไหมฮะ บัวจะเป็นเม็ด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 ห่างๆกันห่างๆกัน บัวบนล่างเนี่ยนะฮะ จะห่างกันเนี่ยแต่ละแต่ละเม็ดนี่ห่าง ไม่ติดกันไม่เหมือนพิมพ์อื่นนี่บัวจะห่างๆมีช่องไฟ เอาถึงเรียกท่องจำพิมพ์นี้นะท่องจำพิมพ์นี้ว่าซุ้มแบนบัวห่าง เซียนสมัยก่อนใช้การจดจำพิมพ์ด้วยการท่องจำพุทธลักษณะของพระนั้นๆองค์นั้นๆมีความโดดเด่นอะไรเขาจะเรียก ตามที่ตนเข้าใจในแต่แต่ความเข้าใจของคนนะครับของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่เข้าใจยังไงก็ได้ให้ดูพระออกว่าเอาเนี้ยเป็นพิมพ์นี้แล้วก็เป็นพระแท้ก็พอนะครับ รายละเอียดเราค่อยลงทีหลังนะครับ ซุ้มแบน บัวห่าง ซุ้มแบน บัวห่างนะอันนี้อันนี้ซุ้มแบนก็ชัดเจนแล้วนะฮะ อย่างที่ผมว่าไม่ต้องดูอะไรแล้ว พิมพ์ห้าแน่นอน ไม่คิดอะไรเยอะเลยนี่ ซุ้มแบน บัวห่างนะฮะ นี่อยู่ในกรอบเงินก็ดูออก มีโผล่มาเท่านี้เพราะอะไรนี่ฮะซุ้มแบน ซุ้มใหญ่ๆแบนๆ เห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะสภาพไหนก็ ซุ้มก็ยังแบนใหญ่อยู่ ฉะนั้นพิมพ์นี้ดูง่ายที่สุด ซุ้มแบน ซุ้มแบน ซุ้มแบนใหญ่เบ้อเริ่มเลย มีของเลียนแบบเยอะนะครับ ตอนนี้ พิมพ์นี้ เห็นไหมฮะ มองไม่ออกเลยองค์พระแต่เรามี ซุ้มให้เราให้ดู ซุ้มแบนให้อ่านนี่ อ่านที่เส้นซุ้ม ซุ้มแบน บัวหาง พิมพ์นี้ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับก็ ง่ายมาก ดูที่ซุ้มอย่างเดียว พิมพ์นี้ยกเว้น แบนเลยนะครับ <laughs> ไม่เหลืออะไรให้มองเลย นั่นน่ะถึงจะดูไม่ได้ แต่ไม่เคยเจอนะครับ เคยเจอแต่ เหลือแต่แก่นเลยก็คือ ไม่ต้องอ่านอะไรกันแล้วอ่านไม่ออกครับ แต่ถ้าสึกครึ่งๆกลางๆก็ยังไงก็อ่านออกนะครับพิมพ์นี้ พิมพ์ที่ห้าครับซุ้มแบน บัวหาง โอเคนะครับ อันนี้ก็ลากันไปแค่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ